จดหมายเหตุกรุงศรี ในผืนป่าอุทยานแห่งชาตินายูง-น้ำโสม อำเภอนายูง อุดรธานี มีหมู่บ้านคีรีวงกตเป็นชุมชนน่าเที่ยวที่ซ่อนตัวอยู่ในธรรมชาติอันอุดมสมบูรณ์ครับ หมู่บ้านคีรีวงกตโอบล้อมด้วยทิวทัศน์สวยงาม และธรรมชาติแสนบริสุทธิ์ จึงเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสวิถีชีวิตชาวบ้าน ในแบบวัฒนธรรมอีสานบ้านเฮาที่มาเที่ยวได้สบายๆตลอดทั้งปี ทั้งแบบ one day trip หรือค้างคืนชิลๆที่โฮมสเตย์ อย่างช่วงปลายฝนต้นหนาวที่เราเดินทางมาถ่ายทำกันนี้ คือช่วง Green Season ครับ เป็นฤดูกาลป่าสวย น้ำใสเต็มลำธาร พรุ่งนี้ไปล่องแก่งสไตล์บ้านคีรีวงกตกันครับ กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย